มาชมผลงานนะฮะ Honda Civic FD เปลี่ยนสีนะฮะ นอกในนะ จากเป็นสีดำนะเป็นสีขาว Type R นะครับ นี่ครับ นี่ก็เตรียมผิวงาน ก่อนจะทำการพ่นนะครับ เราจัดการพ่นตัวรถก่อนนะครับ Honda Civic FD สีดำเปลี่ยนเป็นสีขาว Type R ครับผม ครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะลงมือพ่นแล้วครับ เดี๋ยวเบ้าวางยางอะไรเดี๋ยวพ่นอีกรอบหนึ่งนะครับ ในส่วนของตัวรถก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวฝากติดตามผลงานครับ เดี๋ยวมาชมกันหลังจากที่เราพ่นเสร็จแล้วนะครับ Honda Civic FD เปลี่ยนสีครับผม